อยากรู้ไหม เป็นข้าราชการอยู่พิษณุโลกใช้เงินวันละกี่บาท มื้อเช้า ขับรถออกมากินแถวมอนเรศวร ร้านพี่พงษ์ข้าวแกงอิ่มจัง มีวิวทุ่งนาหลักล้านให้ดูด้วย ราคาไม่แพง กับข้าวถ้วยละ 35 บาท มื้อนี้หารกันแล้วหมดไปคนละประมาณ 50 บาท มื้อกลางวันขับรถมากินที่โรงทานวัดเฮ่งเจีย วัดนี้เป็นโรงทาน มีอาหารและข้าวแกงให้กินฟรีทุกวัน อยู่เขาสมอแครง วิวสวยมาก กินไปชมวิวไป กินเสร็จอย่าลืมหยอดเงินใส่ตู้บริจาคด้วยนะ ตามศรัทธา บางวันผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีตังค์ ผมก็หยอดแค่ 20 บาท กินของเขาสักจานหนึ่งก็พอ เอาแบบพออิ่มนะ มื้อเย็นมากินก๋วยจั๊บหน้าบิ๊กซี ถ้วยละ 25 บาท เครื่องอย่างแน่น ค่าน้ำค่ากาแฟไม่เสีย เพราะกินเอาที่ออฟฟิศ ส่วนค่าน้ำมันผมไม่ต้องจ่าย ให้คนที่ติดรถผมมาเป็นคนจ่าย สรุปวันนี้ทั้งวันใช้เงินไป 95 บาท